เจอกันตอนอายุ20กว่านะกับครูไม่ใหญ่ ในวันเพ็ญเดือน12โอ้ ปี พุทธศักราช2509 2509กี่ปีไปแล้วเด็ก จ้า ปี09อ่ะ42 ปี นึกไม่ถึงเลยนะ วันวานที่ผ่านมาประเดี๋ยวประดาวแค่นั้นเอง แต่ชีวิตของ พระเดชคุณหลวงพ่อทัตตชีโวนี่ ตั้งแต่พอตัดสินใจมาสร้างบารมีท่าน งดงามเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลาย นี่นะจ๊ะตลอดมาเลย และเหนื่อยลำบากมาก เป็นอุบาสก รุ่นแรกนี่นะ โอ้มาสร้างวัดพระธรรมกาย ตอนแรกก็พอตัดสินใจสร้างวัด คือครูไม่ใหญ่บวชก่อน บวชปี12ทีมงาน ก็มีท่านเป็นหนึ่งในนั้น ก็ไปช่วยกันหาเงินนะ มาสร้างวัด โอ้ หาเงินน่ะ แต่ของคุณยายท่านเงินมาหา ท่านใช้ ถุงกระดาษผลไม้ที่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละ สีน้ำตาล ก็นำมาถวายท่านท่านเอาผลไม้ออกเสร็จท่านก็ยกให้ดู ถุงใบนี้ถุงเปล่าใบนี้ จะไว้ใส่เงินสร้างวัด องค์นี้แหละพระเดชคุณหลวงพ่อตะ ยังไม่ได้บวชเดินลงเลย อย่างงงง <laughs> แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็มีกระป๋องพลาสติกอัน ไว้ใส่เงิน แล้วท่านก็มาคุมงานนะ ขุดคูโอ้ ไม่ธรรมดาหลัก มีสร้างบ้านหลังเล็กๆ ไว้หน้าวัด มองเลยถ้ามองจากหน้าวัดกันมาก็จะเป็นท้องทุ่ง ยังไม่มีอะไรเลย ท่านก็อยู่นะ เวลานอนท่านก็จะเอาไอ้กระดาษแข็งๆเนี่ย โอ้เพราะว่าไอ้ร่องกระดาน มันมีร่อง ท่านกลัวใครนึกสนุก เอาของแหลมๆแข็งๆยังๆกันไป safety first ท่านก็ ถึงจะเหนียวแค่ไหนก็ตาม <laughs> มันเจ็บเด้อ เอา กระดาษแข็งๆกันนะหนาๆ แล้วเอาเสื่อปูแล้วก็มุ้งกลางนอน คุมคนงานขุดดิน เนี่ยบุญบารมีท่านตั้งแต่เริ่มสร้างวัด สร้างคน สร้างพระเณรเรื่อยมาเลยนี่ไง ที่ครูวิใหญ่บอกว่างดงามจริงๆที่ท่าน พอผ่านมาแล้วพอย้อนหลัง ปลื้ม มากๆท่านเป็นที่รัก นี่นะ ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย มนุษย์เทวดาแล้วก็สัตว์ทั้งหลาย สองเท้าสี่เท้าของขาวของเหลือง เป็นที่รักนะ แม้รองเท้าของท่านเนี่ย ยังเป็นที่น่าอบอุ่นของคางคก มันมีสี่ขา มันเข้าไปหลับนอนอยู่ในรองเท้าท่านเนี่ย ดีเหมือนกันนะ ทีนี้ก็ มีคนงานแนะนำว่า พี่ตอนนั้นยังไม่ได้บวช พี่จะไม่คางคกเอาไปปล่อยข้ามคลองมันกลับมาที่เดิมได้ ท่านก็พูดตามภาษาของท่าน มึงอย่าแหกตากู ก็เดี๋ยวมันจะยาวถ้าเล่าเรื่องนี้มันใจยาว
ต่อครับวันดีวัน
คือเนื่องจากวันพรุ่งนี้วันพระ
วันพระ
ภาวนาวิริยะคุณเนี่ย
ต่อครับต่อ
บอกจริงๆคือท่านเอาไปปล่อย มันก็กลับมาอีกนะก็ไม่ทราบว่าตัวเดิมหรือเปล่า คนนั้นก็บอก ตัวเดิมนะพี่ มึงก็อย่าแหกตากูท่านก็ยังยืนยัน จริงๆท่านก็เลยไปเอาปูน ที่กินกับหมาก เอาป้ายข้างหลังคางคกนะ ไปปล่อยไกลลิบเลยนะ แปลก ไอ้ตัวเดิมมาแหละมันกลับไปอยู่ที่รองเท้าอีก ข้างหลังมันยังมีปูน แปลว่าท่านเป็นที่รักของสรรพสัตว์ แล้วท่านเลี้ยง สุนัขไว้ตัวนะ เผื่อเฝ้าดูอะไรต่างๆนะ มันเป็นสุนัขที่ เป็นผู้ให้ จิตใจงดงามมากเลย มันจะไม่เห่าเลย แต่มันจะเห่าท่าน ไปหลวงพ่อทัตตะมามันจะเห่า แต่พอขโมยมานี่นะ มันนอนเฉยๆแล้วเขาก็เลยขโมยเอาเรือที่สองคนยกได้นะ เรืออะไรอ่ะ แต่เวลาพายแล้วมันจะปิ่มๆน้ำเรียกไปถูกัน ไว้เก็บ ฝักบัวเก็บ อะไรต่างๆนี้นะ เอาเรือไปก็ไปแจ้ง ให้คุณตำรวจทราบ ว่าบัดนี้ได้ มีคนได้ เอาเรือไปแล้วโดยยังไม่ได้อนุญาต เรือหาย ก็มาอบรมไอ้เจ้าตัวนั้นนะ เราเป็นรปภ.เราอย่างนี้สิ อย่างนี้มันรู้เห็นเป็นใจนี่ มันก็ทำท่าดีใจ ไปซื้อมาอีกลำหนึ่ง หายไปอีกแล้วอ๋อเอาไปแจ้งความอีกนะว่าบัดนี้ให้ลงบันทึกประจำวันว่าลำที่สอง ไม่พอนะไปซื้อมาอีกลำ แล้วก็อบรมอีกมันก็อ๋อดีใจทำท่าเลิศนะ ว่ามันทำสำเร็จแล้ว ลำที่สามเอาอีกแล้วหายไปสามลำเลยโอ้โห เนี่ยนึกเมื่อไหร่ยังชื่นใจว่า sharing is great
Oh, oh. Imagine that the sun is shining, not only just for me, but for people of the world. We are sharing the sun. Oh, the rain is falling from the sky, not only just for anybody, but for people of the world. We are sharing the rain. People around the world, sharing is great, sharing creates the greatest love Of all. Sharing is great. Sharing creates the greatest love of all. The greatest love of all.
<laughs> ต่อมาก็เลย เกิดความคิดว่า เราต้องเป็นที่รักของทุกๆคน และของที่เป็นที่รักของเราก็จะอยู่ในที่ของเรา ก็เลยสร้างความรักขึ้นมา นี่ โดยดำเนินตามสังหาวัตถุสี่ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยาสมานตตานี่เนี่ย โอ้ยสี่ข้อ ทานเด่นหน้า เราจะให้อะไรดี ใครเจ็บท่านก็เดินขึ้นทุกบ้านเลยสองฝั่ง เขามีสองฝั่งโขงนี่สองฝั่งคลองขึ้นเดินขึ้น ตลอดยาวเหยียด ขึ้นทุกบ้านเลยใครเจ็บใครป่วยใครบอกมาเอายาที่นี่ ยาท่านอยู่ในครัวน่ะ เหมือนห้าหลึงนั่นแหละ แต่ของท่านเป็น สารพัดเลยใครเป็นโรคอะไรบ้าง <laughs> ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเลยสารพัด แปะพ่ออะไรกันเนี่ย แต่ที่จิตที่ประกอบด้วยเมตตาของท่านนะ มันหายน่ะ ถามว่าไอ้ท่าน ใช้คาถาบทไหน ท่านบอกไม่หรอกเรา อยากให้เขาหายเนี่ยจิตที่ประกอบไปด้วยเมตตา แล้วเขาก็หายกันนะ ไปดูยางแต่มีแต่ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด <laughs> ของอยู่ในครัวทั้งสิ้นเลย ท่านก็เป็นที่รักนะ ของสองฝั่งคลอง <laughs> มีอยู่ทีนึงท่านเอายานะ มันสเปรย์มันสีม่วงๆนะ ปกติ ท่านจะเอาไว้ใช้รักษาคาราบาว เพราะท่านเรียนสัตวบาลมา <laughs> แต่คาราบาวมันเป็นแผลก็จะเอานี่สเปรย์จึ๊ดๆแผลหาย แต่นี่มันใช้กับคนนะท่านเกิดไอเดีย R&D กันมา เพราะปัญหายาไม่ทัน ไอ้ยาในครัวหมด เอาสเปรย์ <laughs> ก็ค้นพบว่าใช้ได้ โอ้สมกับที่เรียนสัตวบาลมาเลยเนี่ย พอ14บวช บวช พอบวชปั๊บ บวชวันหนึ่งรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งอบรมธรรมทายาทเลย ท่านสอนเลย กลางเต็นท์ กลางแจ้ง โอ้ธรรมทายาทรุ่นแรก <laughs> ทนทายาทเลยนะ แล้วว่าร่มเงาไม่มี มีแต่เต็นท์ที่อยู่กลางท้องทุ่งเต็นท์เดียว นี่นะเวลาเดินจงกรมเราจะเห็นว่า ทุกคนเอาผ้าขนหนูชุบน้ำแล้วก็พันที่ศีรษะ นี่นะ <laughs> ปรากฏว่า หนังศีรษะลอกถึง14ชั้น <laughs> มันร้อนขนาดไหนเนี่ย <laughs> ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ น่าทบทวนทีเดียว ซึ่งในภาพในเพลงที่เราเห็นนี่นะคือส่วนหนึ่งที่เราค่อยๆทยอยเห็นกันมาเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นก็สร้างคนเรื่อยมา หนังสือเล่มแรกที่ท่านเขียนก็คือก่อนไปวัด <laughs> เล่มนี้วัน ช่วงนี้ก็เลยให้ท่านฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ ก่อนไปวัดแล้วก็มามงคลชีวิตอะไรต่างๆก็ตามมาสารพัดเลย เพราะในชีวิตของท่านงดงามมาก